ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับผมวันนี้กลับมาพบกับพ่อกันเก่าเด้อนะครับ กับช่องหนุ่มสาวอินดี้
อีสานพลัดถิ่นค่ะ
ครับนะครับผม
มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วพี่น้องค่ะ
มีของแซ่บๆปันพี่ปันน้องกินเก่านะครับผมเนาะ
แม่นจ้ะตำซั่วเด้อจ้ะพี่น้อง
ตำหยังตำซั่วตำซั่วหยัง
ตำ ตำซั่วตีนไก่จ้า
ตีน ตีนไก่บ่
พี่น้องมาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันเนาะมื้อนี้
ตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางบ่
แม่นจ้ะแล้วก็ใส่เม็ดกระถินใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้
เม็ดกระถินในข้าวบ่ได้เด้อครับเนาะ
แม่นจ้ะผักมาเป็นสวนคือเก่าค่ะ
บ่าวหลอกกับน้องออนนี่ข้าวบ่ได้เม็ดกระถินนี่
ผักหนุ่มสาวอินดี้นี่มักกินหลายจ้ะขาดบ่ได้จากเมนู
มีหยังแน่มื้อนี้มีหยังมื้อนี้หลายอย่างนะมื้อนี้
หลายอย่างหลายอย่าง
มาเป็นส่วนบ่
ไอ้นี่ไอ้ผัก
ผักคะผักคะเฮา
ไอ้นี่อย่างอันขึ้นช่ายแล้วก็อันนี้ลวกจ้ะพี่น้องนี่ไอ้นี่ไอ้คะน้าลวกจ้ะหอม
ผักขึ้นช่าย คะน้าหอมบ่
มาจ้ะมาจวดๆกันเลย
เอาแล้วบ่
เนื้อทูพู
ลุยแล้วบ่นี่
ลุยๆจ้ามาจ้ะ
ขอจัดการกันเด้อ
ป้าอวบๆพี่น้อง
อืม
สวยดีเนาะ
อืม
คืออยากจวดๆพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย
อืมอันไหนกับบ่ซ้ำส้มตำเนาะจากอาหารบ้านเฮานะเนาะ
แซ่บ
ส้มตำตำซั่วเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยกินยำใดแซ่บยำนั้นครับผม
อืม ป้าพี่น้องแซ่บ
โอ้มาขอตักกินสดน้ำมาหน่อยนะน้ำแบบปุ้น
ๆนี่อวบๆพี่น้องเอ้ย
พริกจังเม็ดเนี่ย
หลาย
โง่
เบิ่งครับ
แสบท้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันเนี่ย บ่ได้นับเลย น้องอ่อนนี่เพิ่นตำถ้าบ่เผ็ดเพิ่นกับบ่แซ่บเพิ่นนะครับ พริกนี่ต้องเผ็ดๆเน้นๆเลย
เปื่อยดีดีพี่น้อง เปื่อยดีเนาะ
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มสาวอินดี้เด้อครับเนาะ
แซ่บทุกคำพี่น้องเอ้ย ต้มไปเปื่อย แซ่บ
นะ สดน้ำครับ น้ำมันอยู่ข้างล่างพี่น้องเนาะ บ่าวหลอง ขอใส่ซ้อนก่อนแล้วกันครับพี่น้องมักไอ้สดน้ำมันพร้อมนะ
ถึกใจหลายพี่น้องเอ้ยมันนะ
เหงื่อเริ่มออกแล้วปะเนี่ย
รสชาตินี้ชอบ คะน้าลวกพี่น้อง
เด็ดๆเหมือนเด็ดๆเลย คำใหญ่ๆ
กลับไปบ้านเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้ตำซุมเนาะ กินหลายๆคนเนาะแซ่บ บ้านพี่น้อง
ป้าเหงื่อว่ะ
แซ่บไหม
สุดยอด นะครับพี่น้อง
พอดีคำ
สุดยอด
ต้มขนาดนี้แหละพี่น้องพอดี ต้มเปื่อยหลายก็บ่ได้แยะเนาะ
ว่าจังซี่ น่าอยู่เนาะ ว่าบ่ครึ่งชั่วโมง 20 นาทีบ่
ประมาณนั้น
ผู้ใดน้ำลายแตกกะ ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ผักก็หลายหลายพี่น้อง
ถ้าเป็นพวกตำนี่ขาดผักบ่ได้นะครับพี่น้อง ขาดผักนี่มันคือเบิดความแซ่บเลย
คะน้าลวกแซ่บๆ หวาน
นะ ลองชิมดู
หวาน หวานไหม
ครับ
พี่น้องแซ่บหลาย พี่น้อง ครับ
เหนียว เหงื่อแตกน้องเอ้ย ยอดเลย
เป็นจังแซ่บเนาะ
บ่ได้ฮ้อนนะครับ เผ็ด พัดลมก็เปิดอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเผ็ด เผ็ดแฮงแฮง คิดว่าบ่ต่ำกว่า บ่ 40 ก็ 50 แล้วมั้ง
ทั้งแห้งทั้งสด
เอ้า เหงื่อย้อยก็อย่าว่ากันเด้อครับ เล็บสวยๆ ครับผม เล็บสวยๆ
ซื้อมา 50 บาทพี่น้องเอ้ยนี่ ตีนไก่
คุ้ม
เนาะ ได้หลายหลาย ว่าตีนไก่ใหญ่แล้วปากหนูใหญ่กว่าอีก ตำก็แซ่บ ยำก็แซ่บเนาะ
เหงื่อไหลพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นเผ็ดนะ
โอ้ย สุดยอด อ้ายซดน้ำไหม มันเลยเผ็ด เผ็ดแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งสีหน้าบ่าวหลอง บ่ได้ไห้เลยนะครับ เหงื่อเต็ม เหงื่อแตกเลย
ที่เหงื่อออกนี่คือแซ่บใช่ไหม
ครับ
แซ่บนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กินแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นะ เผ็ดๆ เด็ดเด็ด เอาไปตำกินเด้อพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ แซ่บ แซ่บคือเก่า
เหื่อเบิ่งแหน่ เหื่อออกเต็มเลย
แซ่บละสิ ใช่ไหม อันนี้ก็เหลือ เดี๋ยวเอาไว้เก็บหลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวหลองเพิ่นเผ็ดแล้ว
เบิ่งเหื่อผมครับ เต็มเลยนะครับ หน้าผาก โอ้ย บ่ให้เว้า เดี๋ยวกินตอนโชว์พี่น้องก่อน เด้อครับพี่น้อง
เอา คนละตีน
นี่ครับ
ยั่วๆ จ้า
ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ได้สู้นั่นเด้อครับ สู้ให้เบิ่งนี่กินๆ นะครับพี่น้อง นี่เด้อครับ เด็ด โอ้ย แซ่บๆ เลย มาเนี่ย ถือว่าเด็ดเลยพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าเด็ดเลยดีกว่า
พอดีกินเนาะ
ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปหนุ่มสาวอินดี้นะครับ
ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ
กะพี่ๆ คนใดที่เข้ามาเบิ่งกะครับ แต่ว่าสิให้กำลังใจน้องๆ กะรบกวนพยายามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับ เพราะว่าอันนั้นคือกำลังใจเลยนะครับ กำลังใจหลักเลยนะครับ โฆษณานี่นะครับผมเนาะ
จ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนุ่มสาวอินดี้ขอล่ำลาพี่ๆ น้องๆ ไปก่อนเด้อจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ อย่าลืมกดให้กำลังใจน้องๆ หนุ่มสาวอินดี้ด้วยนะคะ
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ไว้ขอลาแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ